นั่งพักอยู่นะคะ ตะคริวขึ้น อันนี้จุดเอา drop bag มาฝากไว้นะคะ ก๊อฟใส่เสื้อสีเหลืองๆ ถุงใหญ่มากแต่ละคน
ในระบบค่ะแล้วก็จะวิ่งฟรีนะคะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะจะวิ่งวิ่งวันวายไม่ได้ของนะคะ
เข้าไปแล้ว
วิธีนะที่เราจะทำการปล่อยตัวให้เขาวิ่งบล็อก
ยังไม่ค่อยได้ยืดเหยียดเลย
<laughs> ตื่นเต้นไหมคะ 100โลแรก
ตื่นเต้น ก่อนมาตื่นเต้นแต่ว่าวันนี้ไม่ นี่เท่าไหร่ละ
เหรอ <laughs> คนวิ่ง100โลเยอะมาก ไม่น่าเชื่อ
แต่เย็นนะอากาศเย็น
นี่วิ่ง 100โลหรือวิ่ง10โลกันเนี่ย มาเป็น100คนเลย
ในเรื่องของป้ายบอกทางนะคะขนาด
ก๊อปไปแล้วนะคะนี
A4 ที่เป็นลูกศรต่างๆนะคะนิดหนึ่งนะคะว่า
่ นี่ก๊อป
โปรดสังเกตนะคะตราของงานนะคะจะอยู่ข้างบนเสมอนะคะหากตราของงานมันปิ้นจะลิ่นตกลงไปอยู่ข้างล่างนะคะอยากจะให้พี่ๆทุกท่านนะคะ
<laughs> เสื้อเหลืองๆยิงบาร์โค้ด สู้ๆ คนเยอะมาก
พลิกมันกลับขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเดินตามลูกศรนะคะไม่อย่างนั้นทุกท่านจะหลงได้นะ
เนื่องจากหลาย ๆ ครั้งนะคะ ป้ายบอกทางเนี่ยมันจะมีการ
บล็อกบี ทำอะไรคะ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีขนมปังด้วย อันนี้เช็คอินแล้วนะคะ ก็จะมีสแตมป์นะคะ ขวัญอยู่บล็อก A เริ่ม 7:30 นะคะ แต่มาเช็คอินตอน 7:20 ตอนนี้เวลา 7:20 นะคะ
สามารถตัดแถวมาได้เลยนะคะแถวของเราไม่ตัดเลย
นี่ครับ
เธอค่ะ
ไม่มีเวลานะคะ และแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะบล็อก A นะคะก็ กำลังจะทำการปล่อยตัวจนหมดแล้วนะคะ
หนูไปทางไหนได้มั่ง
นักวิ่งคนสุดท้ายตอนนี้นะคะได้วิ่งออกไปแล้วนะคะ
ถูกค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของการเช็คอินนะคะของบล็อก
ออกมาเป็นคนสุดท้ายของบล็อก A
B นะคะเราจะเริ่มเช็คอินกันเวลาประมาณ 7:40 นะคะ สำหรับเช็คอินนะคะที่
ก็เขาตัดแถวไปตัดแถวมานะคะ กลายเป็นออกคนสุดท้ายของบล็อก A นะคะ <laughs> ลังท้ายอะ แต่อากาศดีมาก เป็นถนนก่อนนะคะ ชาวตำบลโป่งแยงยินดีต้อนรับนักวิ่งนะคะ ก็เป้าหมายวันนี้นะคะ จะเดินให้น้อยที่สุด ทำเวลาให้เร็วที่สุดนะคะ ต้องวิ่งให้จบค่ะ ก็ยังเป็นทางถนนอยู่นะคะ ทุกระยะริบบิ้นเป็นสีส้มนะคะ โอเค คลิปนี้ถ้าถ่ายน้อยอย่าว่ากันนะคะ เพราะว่า ตั้งใจทำเวลาแล้วก็จะใช้ไม้โพในการช่วย save พลังหน้าขาด้วยค่ะ เริ่มผ่านไร่ ของชาวบ้านแล้วนะคะ สวยงามมาก เป็นครั้งแรกที่ขวัญมาวิ่งโป่งแยงนะคะ ก็ยังเป็นทางถนน ในหมู่บ้านอยู่นะคะ อันนี้วอร์มๆไปค่ะ เย้ ก็จะมีรถสวนด้วยต้องระวังนะคะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาข้างหน้า ก็เริ่มขึ้นชันแล้วนะคะ แต่ยังเป็นทาง พื้นคอนกรีตอยู่ ส่วนใหญ่คนก็จะเอา ไม้โพออกมาใช้แล้วนะคะ ไป2.4 โลแล้วนะคะ ขวัญกดนาฬิกาช้าไปประมาณ 100 ถึง 200 เมตรนะ ตอนออกจากจุดสตาร์ท ชันแต่หัววันเลย อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เริ่มเข้าเทรลแล้วนะคะ ที่กิโลที่3นิดๆนะคะ วิวค่ะ สวยมาก ค่อยๆไต่ไปค่ะ ตอนนี้ 8:15 นะคะ ต้องไปโลที่ 6 ให้ทันตอน 9:40 ค่ะ ก็น่าจะทัน <laughs> เหนื่อย มันชันมาเรื่อยๆเลยค่ะ ไปค่ะ สู้ๆ มีอาการจุกเล็กน้อย หายใจไม่ค่อยสะดวกท้อง หลบให้พวกขาแรง เมื่อกี้ ชันมาเรื่อยๆก็เริ่มมี downhill แล้วก็ rolling ให้ได้วิ่งสนุกสนุกนิดหนึ่งนะคะ ขอไปได้เรื่อยๆค่ะ downhill ค่ะ โลที่ 5.69 นะคะ บวกลบประมาณ 100-200 เมตรนะคะ กลับมาบนทางถนนอีกแล้ว ในชุมชนนะคะ สนุก ไปเรื่อยๆค่ะ แอบจุก จุกลิ้นปี่นะคะ
ยังนะที่ตกไม่ถึงแล้ว
เจอครูน้ำฝนนะคะ เฮ้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้เอาใจช่วยนะลูก
เจออีกแล้ว ถึง station กองแหนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
สแกนด้วยนะครับ
ดูชื่อตัวเองบนหน้าจอเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอพักแป๊บหนึ่งอะจุก โห drop bag เพื่อนๆ โอ้ยปวด จุกมาก เดี๋ยวเอาใส่ซิปล็อกกลับไปด้วยนะคะ ตอนนี้เกือบ9 โมงนะคะ ถือว่าขวัญมี buffer ตัวเอง 40 นาทีเนาะ เดี๋ยวนี่ กินโค้กก่อนนะคะ จะให้แก๊สช่วยไล่ ลมที่จุก แล้วก็ขวัญไม่ได้เอาพวกข้าวต้มมัดอะไรไปนะคะ คิดว่าอาหารที่เตรียมมาของตัวเองพอ เทจะไปต่อเลยค่ะ คนเริ่มมาเยอะแล้ว เมื่อกี้คนยังไม่เยอะอย่างนี้เลย ก็มันเป็นจุดยูเทิร์นนะคะ เขาจะมีเพื่อนๆสวนทางมา ขวัญแอบพกโค้กมากินนิดนึงด้วย เอามาไล่ลม ช่วยได้เยอะมาก เมื่อกี้น่าจะอยู่ในนั้นประมาณ5 นาที เฮ้ย กลุ่ม C มาเร็วมากเลย กลุ่ม C พี่คนเมื่อกี้ นี่กลุ่ม B นะคะ กลุ่ม C กลุ่ม B มาแล้ว ก็เจอทางถนนนะคะ ออกมาจาก station น้ำก็เป็นถนนเลย เมื่อกี้ชันมาแล้วนะคะ ก็อันนี้ jog เบาๆขาแข็งมาก ถนนก็เข้าป่าอีกนะคะ ตอนนี้ประมาณโลที่8แล้วค่ะ ดินนุ่มๆ ไม่สะท้านเท้ามากค่ะ โอ้แต่มีรากไม้นะคะ ระวังสะดุด ดาวฮิล ตากล้องตากล้องอยู่ไหนสวัสดีค่ะ พี่ขวัญใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะมากับก๊อฟอ่ะ
ครับ
ที่เมื่อวานเจอก๊อฟ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะ อันนี้ขึ้นชันประมาณโล8 ครึ่ง ขึ้นมาถึงยอดแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ สวัสดีค่ะ อันนี้โลที่10นะคะ อีก3โล ก็จะถึง W3 นะคะ station น้ำ ตรงนั้นไม่มีข้าวให้กิน แต่ว่าน่าจะมีพวกแตงโม อยากไปถึงไวๆค่ะ จะได้ไปเติมพลังต่อ ต้องไปถึงตรงนั้น ไม่เกิน 11:40 นะคะ ตอนนี้เพิ่งจะ 9:49 แต่ไม่ประมาทค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ คนอื่นเขาวิ่งไปหมดแล้ว แอบลื่นนิดนึงค่ะ ดอนดาวฮิล พื้นแน่นแต่ว่า สไลด์อยู่ ตรงนี้หินเยอะค่ะ เสียวข้อเท้าพลิกมาก เพราะว่าข้อเท้าขวามี อาการเจ็บอยู่นะคะ สนุกแบบเหนื่อยๆ มีดาวฮิล เดี๋ยวขอเก็บกล้องก่อนนะคะ มันจะลื่น เป็นดาวฮิลยาวๆเลยนะคะ จะเห็นว่า ทางด้านขวา มันจะเป็นดินแบบ เรียบๆอะเพราะคนอื่นเขาเหยียบไปหมดแล้วนะคะ มันก็จะลื่น ขวัญจะจริงๆแล้วขวัญจะเลือกเหยียบข้างที่คนยังไม่เหยียบเนาะ คือฝั่งนี้ ใบไม้เยอะ แต่ก็ระวังลื่นอยู่ดีอะค่ะ โอ้ยลื่นมาก โอ้ downhill ยาวๆเลย ไปทางขวานะคะ ตามริบบิ้น คือมันเริ่มทิ้งช่วงแล้วอะ เพราะว่าบางคน uphill เก่ง บางคน downhill เก่ง มันก็จะเริ่ม แตกกลุ่มนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่กับขวัญเลย <laughs> ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นทางระหว่างไป W3 นะคะ มีทางชันเริ่มต้น นอกนั้นก็จะเริ่มเป็นแบบ rolling ทางราบให้เราจ็อกกิ้งได้นะคะ ขวัญก็จะจ็อกไป เพิ่งครบ 11 โลค่ะ อีก 2 โล ใกล้ถึงแล้ว ครึ่งทางแล้วค่ะ สู้ๆ ให้ทุกคนหายไปหมดเลยอ่ะ ไม่มีใครเลย ออกจากป่ามา ก็จะเป็นทางถนนอีกนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โล 11.5 ค่ะ ก็เป็นช่วง ดาวฮิลแต่ว่า ลูกสุดท้ายที่จะไปเข้าเส้นชัยตรงแถว ผานกกกอันนั้นจะชันนะคะ เกณฑ์ประมาณ 500 เมตร ก็จะเป็นลูกสุดท้ายที่เขาเก็บเอาไว้ให้ ก็พยายามถนอม หน้าขาอยู่นะคะ ออกจากป่ามานะคะ ก็จะเป็นทางโล่ง หิวข้าว หิวหิว12 โลแล้วนะคะ ที่ ตอนนี้ 10 โมง โอเค ขวัญมีในมืออีกชั่วโมงครึ่ง โอเคค่ะ โอ้ย จุกลิ้นปี่ครับ โชะ
ขวัญกมล
ขวัญกมลขอบคุณค่ะฟังค่ะ
ครับ มาเลยครับ
เย่ โอเค เติมน้ำ จุกอะขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง สวย โอเคค่ะ ตอนนี้ 10:33 นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ออกมาจาก station W3 แล้ว ก็จะเป็นเขาลูกสุดท้ายที่เขาจะให้ขึ้นไป เกณฑ์ประมาณ 500 เมตร ไปที่ผานกกก เข้าให้ทัน บ่ายสองครึ่ง ก็มีเวลาอยู่ ขอเดินย่อยแบบมันจุกมาก ดูวิวไปก่อนนะคะ 11 โมงนะคะ โอ้ย ยังไงนะเขา cut off เสร็จ อ๋อ บ่ายสองครึ่งค่ะ หนู <laughs> อัดวิดีโอ 14.8 โล วิ่งผ่านไร่กุหลาบนะคะ เขาห่อไว้อย่างนี้เลยอะ เพิ่งรู้เนี่ย <laughs> สวยดี ตรงไปค่ะ ทุ่งผักกาดใช่ไหมอะ <laughs> นี่เดินยับเลยนะคะ เกณฑ์ 1116 ต้องวิ่งเก็บเกณฑ์ ต้องวิ่งเก็บเกณฑ์ให้ได้ 1,270 แล้วก็ downhill ยาวๆ ก็รอ downhill ค่ะ ตะคริวจะมาตรงหัวเข่า หยุดฉีดสเปรย์ไปแล้ว2ที ตรงนี้ ข้างซ้าย เป็นที่ข้างซ้าย อู้ สวยมาก อากาศมันดีอะเนอะ ผักมันเลยสด นี่ นั่งพักอยู่นะคะ ตะคริวขึ้น ทีนี้เป็น2เข่าเลยอะ น่าจะกินน้อย เพราะว่าวันนี้จุกตั้งแต่เช้าแล้วมันกินอะไรไม่ลง เพิ่งกินกล้วยไป2ใบ เดี๋ยวจะลองกินอันนี้ดูนะคะ น่าจะขาดโซเดียมด้วย โอเค วิ่งใกล้จะจบแล้วอ่ะ 17.5 4 ชั่วโมงกับ16 นาที คัตออฟ 7 ชั่วโมง มาแต่คิวขึ้นช่วงที่จะดาวฮิวด้วยนะคะ โอ้ย วิ่งจบอยู่แล้วอ่ะ 3 โลเอง โอ้ย เดี๋ยวประคองไปก่อนนะคะ มันเจ็บด้วย speed walk เอา กินไปด้วย น่าจะขาดโซเดียม ตอนเที่ยง แดดแรงมาก อีกประมาณ 2-3 โลสุดท้ายค่ะ อันนี้ speed walk อยู่กดตะคริวขึ้นอีก สวยมาก เกษตรขั้นบันได ก็ ออกมาเจอถนนอีกนะคะ น่าจะไม่เกินประมาณโลนึงก็ถึงเส้นชัย แต่ยังไม่ได้ยินเสียงลำโพงแบบ ประกาศอะไรเลย ประเด็นคือ ตะคริวขึ้นตลอดทาง อยากวิ่งมาก ผ่านไป 5 ชั่วโมงนะคะ คือยังไงมันก็ทันคัตออฟแหละ แต่ว่าอยากได้เวลาที่ดีนะ อุตส่าห์ตั้งใจทำเวลาไว้ โอ้ย เดี๋ยวโอเคค่ะ จะพยายามจ็อกกิ้งไปเท่าที่ไหวนะคะ 2 เข่าเลยค่ะ อ่ะ เริ่มได้ยินเสียงแล้ว ไปไปไป โอ้ย เด็ก เส้นชัยอยู่ข้างหน้านะคะ อยากวิ่งมากเลย แต่ว่า ตะคริวมันขึ้นเป็นก้อน เก๋อะค่ะ ถ้าใครวิ่งกลางคืนน่าจะมีคบไฟ จุดไว้ต้อนรับนักวิ่งเข้าเส้นชัยด้วย โอเค มีความชันก่อนขึ้น เส้นชัยนิดนึงนะคะ โอเค ค่อยๆไต่ไป เดี๋ยวตะคริว ระเบิด โอ้แม่เจ้า ขึ้นอีก แต่จริงๆเข้าแล้วนะคะ สแกนไปแล้วเมื่อกี้ นี่ไปรับเหรียญกระถ่ายรูป ไม่รู้ว่ะ โอ้ย เย่ได้แล้ว ก่อนนะ โป่งแยงเทรล 2020 ก็เรียบร้อยสแตมป์หมดแล้ว เก่งมาก ภาพบรรยากาศ ตากล้อง อันนี้ลงไปรับเสื้อรับอาหารนะคะ ก็เดินขึ้นมาแล้วก็ต้องเดินลงไปอีก นี่ สนุกดีค่ะ แล้วเดี๋ยวไป นั่งรถ shuttle bus กลับไปที่จุดปล่อยตัวตรงอบต.โป่งแยงนะคะ ดีใจมาก เสร็จก่อนแผนด้วย เดี๋ยวเราไปรีวิวข้อคิดและบทเรียนนะคะ เจอกันค่ะ
แหมไอ้เหี้ยกูหลุด
อันนี้มาถึงแล้วนะคะ ก็รอ support กอล์ฟนะคะ ก็บอกอีก2โลจะถึง เรามาดูกัน เตรียมน้ำไว้ให้แล้ว แล้วก็น้ำแข็ง แล้วก็ผ้าเย็น <laughs> ก็จอดรถอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> โอ้รอนานมากอ่ะแล้วพี่คนนึงอ่ะ
เรามา
อ๋ออ่ะเธอไปสแตมป์พาสปอร์ตกันค่ะ
เสมอวันเกณฑ์700อ่ะ
เก่งเก่งมาก เก่งมาก นี่เรา standby ไว้แล้ว ไหวไหมคะ
ได้ โหเมื่อกี้ขึ้นมาโคตรโหดเลย
เออ
58โลเกณฑ์700อ่ะแบบ
แล้วพี่คนหนึ่งอ่ะขวัญซื้อของมาเผื่อเขาด้วยอ่ะบอกเขายัง
ใช่นี่ไงที่ต้องเขาสแตมป์อยู่
นี่มาดูของ support ปกรณ์กัน ฉันซื้อน้ำแข็ง
เออ
ชเวฟชวาบ โค้กก็ผ้าเช็ดหน้าเย็นน่าจะช่วยว่ะ อ่ะ นี่คือการ support นะคะ คือเอาอะไรก็ได้ที่นักวิ่งชอบกินมาให้ แล้วก็ ทางผู้จัดไม่มีให้นะคะ เดี๋ยวซื้อมาฝากพี่อีกคนนึงด้วยสำหรับทริปของโป่งแยงก็จะมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพกันนะคะ
พี่เขาปูที่นอนให้แล้ว
เดี๋ยวพี่เขามาจัดเตียงให้ ก็ขอบคุณค่ะ โอเค
ดู
พี่เจ้าหน้าที่เขาก็มาปูที่นอนให้เราแล้วนะคะ เพราะมัน2 ทุ่มกว่าแล้วเนอะก็จริงๆเมื่อกี้ก่อนปูก็จะมีที่นั่งข้างล่างส่วนตัว2ท่านนะคะ อันนี้ก็มี วางของได้เนอะแล้วก็พับเก็บ แล้วก็มีโทรทัศน์ด้วยนะคะ มีโทรทัศน์ส่วนตัวข้างล่าง เตียงล่างแล้วก็เตียงบนนะคะ แล้วก็มีปุ่มให้เรา ควบคุมเปิดปิดแล้วก็เสียงได้ แล้วก็ มันมีช่องให้เราดูด้วยนะคะ ก็ประมาณ 3579 เนอะ อันนี้ก็จะแบบบันเทิงเริงใจมากกว่า
ปิดไฟทั้งห้องได้
แล้วก็
เปิดไฟให้ดูแป๊บนึง
ปิดไฟทั้งห้องให้ได้ด้วยอ่ะ มันก็จะมืดสนิท แต่ถ้าเทียบกับห้องรวมอะไฟเขาจะเปิดตลอดเวลา แล้วก็มี ตู้กระจกอ่างล้างหน้าส่วนตัว เราก็แปรงฟันในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำกับขนม ส่วนอันนี้เป็นประตูที่มัน connect ไปกับอีกห้องหนึ่งนะคะ แต่แล้วถ้าเราไม่ได้ซื้อ connect เราก็ไม่เปิดเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะอาทิตย์หน้า 14-15 พฤศ14-15 พฤศจิกาใช่ค่ะขวัญจะต้องกลับมาลำปางมาวิ่งงานผาหอบเทรลนะคะ ซึ่งจัดที่อำเภอแม่เมาะเลย ใกล้ๆกับบ้านพอดีสุดเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะพาไปเที่ยวแม่เมาะนะคะ ใน episode ถัดไปนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมช่อง Life Fit คิดบวกนะเพื่อนๆ <laughs> บ๊ายบายค่ะ